ครับผมสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับทางเพจ PTK SHOP นะครับผมอาจจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับชุดตัวของตัว S6 นะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบนะครับจัดชุดเต็มให้เลยนะครับ ในชุดโปรนะครับก็จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวแอดมินจะแนะนำนะครับผม ตัวนี้นะครับชุดโปรตัวนี้อยู่ที่ 2,990 บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับผมกล้องนะครับผมตัวนี้เป็นไฮไลท์ของชุดนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น คอมโบเซตนะครับผมตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ข้างตัวนะครับกล้องนะครับสามารถซูมได้นะครับนะครับเดี๋ยวผมตามนึงนะครับ ตัวในจะเป็นเส้นเล็งนะครับไฟจะมี2สีนะครับผมอาจจะเป็นสีแดงนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยว เส้นเล็งสีเขียวนะครับตัวนี้เป็นสีแดง สีแดงครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับผมตัวนี้ สามารถปรับซูมสายตาได้เลยนะครับตัวนี้ สวยงามครับผม ตัวนี้นะครับดูชัดๆเลยนะครับเส้นเลนใสๆเลยครับเลน แล้วก็จะประกอบไปด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นมีกล้องนะครับมีฝาปิดเลนนะครับตัวนี้แถมไปให้แล้วก็เลเซอร์นะครับผม เลเซอร์จุดสีแดงนะครับแล้วก็พร้อมฐานนะครับตัวนี้ แล้วก็ลูกเหล็กขนาด8มิลนะครับ1ขวดประมาณ130ลูกนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นลูกดอกหูปลานะครับ2ลูกนะครับตัวนี้ชุดรอกนะครับท่อจับรอกนะครับแล้วก็ขาจับรอกนะครับตัวนี้รอกพร้อมใช้งานนะครับผม มีสายด้านในนะครับ สำหรับตัวหนังติ๊กนะครับตัวนี้พิเศษจะเป็นคล้ายโลหะนะครับหดได้ยืดได้นะครับพับได้นะครับผมส่วน body ต่างๆนะครับส่วนมากตัว S6 นะครับจะแข็งแรงกว่าตัว S1 นะครับตัวนี้จะ เป็นโลหะนะครับมีปีกด้านหน้านะครับผม ปีกโค้งนะครับปีกโค้ง แรงยางสามารถ up สูงสุดได้ประมาณ8แรงนะครับตัวนี้ ในรางนะครับสามารถบรรจุลูกเหล็กขนาด8มิลนะครับได้ทั้งหมด35ลูกนะครับใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับบรรจุลูกเหล็กขนาด8มิลในรางนะครับแล้วก็สไลด์ตัวนี้ ใช้งานต่อเนื่องยังไงนะครับตัวนี้พอเราสไลด์กลับคืนมาปุ๊บชุดไกลลงนะครับมันจะดันนะครับผม ดันลูกตัวนี้นะครับลูกในรางทั้งหมด ถ้าเราใส่บรรจุเต็ม35ลูกนะครับมันจะไหลลงนะครับตัวนี้ไหลลงอยู่ข้างล่างแล้วก็จะมีแม่เหล็กดูดอยู่นะครับเราก็สไลด์นะครับขึ้นไกลล็อกปุ๊บนะครับเราขึ้นไกลตัวนี้ดันไปข้างหน้านะครับ อันนี้คือขึ้นไกลแล้วครับ แล้วก็กดตัวนี้ แรงแน่นอนครับผมสะใจครับตัวนี้ แล้วก็สไลด์เข้ามามันเข้าไกลล็อกแล้วก็ดันไปด้านหน้าตัวนี้นะครับเข้าไกลล็อก ขึ้นไกลนะครับตัวนี้มันจะขึ้นยากหน่อยครับ ตัวนี้คือขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ กดไกลนะครับแรงแน่นอนครับผม สวยงามครับผมตัวนี้ ผมจัดโปรโมชั่นนะครับราคาอยู่ที่ 2,990 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผม เดี๋ยวทางแอดมินนะครับจะทิ้งเบอร์โทรหรือว่า ID Line ข้างบนคลิปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอจบการรีวิวนะครับฝากลูกค้าทั้งที่สนใจนะครับผมแล้วก็ลูกค้าใหม่นะครับฝากกดติดตามช่องให้หน่อยนะครับติดตามช่องกดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทางแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ทางแอดมินขอสวัสดีครับผม